สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้เราจะมาลองโมเดลในส่วนของคอลัมน์นะครับ ถ้าเราไปที่ ribbon นะครับ Home tab นะครับตัวคอลัมน์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับคอลัมน์หรือไปที่ Object ก็ได้นะครับนี่คอลัมน์จะอยู่ในนี้นะครับใน Advance Steel เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์หรือว่าเป็นตัวคานหรือ beam เนี่ยนะฮะมันจะนับเป็น beam ทั้งหมดนะครับ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราสามารถโมเดล beam เป็นแนวตั้งมันก็จะกลายเป็นคอลัมน์แล้วนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับวิธีการโมเดลก็ง่ายๆนะครับเราไปที่คำสั่งคอลัมน์นะครับ คลิกเลือกแล้วก็ คลิกตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะแล้วก็คลิก เห็นไหมฮะมันก็จะ ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ โอเค ผมกด enter นะครับหรือ space bar เพื่อสิ้นสุดคำสั่งมันก็จะขึ้น section ขึ้นมาให้เราลักษณะนี้เห็นไหมครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับเราสามารถเลือก section และ material ได้ในนี้นะฮะ อันแรกเลยนะครับปุ่มแรกตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกตัว section ของ คอลัมน์เรานะครับ นี่มันก็จะมีหลายๆมาตรฐานนะครับผมใช้ default เป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับเป็น section I นะฮะอันที่สองคือเราก็เลือกว่าจะเป็นอของโค้ดอะไรนะครับ China Brazil นะครับ ต่างๆเหล่านี้ นะครับเรามาเลือกในนี้ได้นะครับอันถัดไปคือพอเราเลือก Standard แล้วเนี่ยนะครับ กดตรงนี้นะครับเลือก Standard ว่าจะเอาเป็นแบบไหน นะครับ Japan นี่นะฮะ Japan I Japan S นะครับอยู่ตรงนี้ ผมเอา default เป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับ อันถัดไปก็คือเลือกขนาดที่ต้องการนะฮะ โอเคนะครับขนาดพวกนี้เนี่ยสามารถปรับเพิ่มได้นะครับปรับเพิ่มปรับลดได้ แต่ต้องปรับใน Database นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำในตอนหลังในส่วนของการปรับ Database นะฮะ ผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติทันทีนะครับ และส่วน Material ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับว่าเราจะเอาเป็น Material อะไร Concrete Steel นะครับ และเป็น Steel เนี่ยเป็นโค้ดอะไรพวกนี้ก็สามารถ edit ทีหลังได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็คือ ในส่วนของ Material นะครับ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของพวก coating ด้วยนะครับว่าอ่าเราจะ assign เป็นอะไรนะครับ เป็น galvanize เป็นทาสีกี่ layer นะครับ โอเค เป็นถ้าเป็น galvanize galvanize class อะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ position นะครับ จะให้มันเป็นตรงนี้จะเป็น default นะครับ ตรงนี้ก็เป็น center line นะครับ shift นะครับ โดยที่จะมีเส้นโมเดลสีแดงเนี่ยเป็นหลักเห็นไหมฮะ เราสามารถเลือกตำแหน่งมันได้นะครับ ผมเลือกไปตรงกลางนะครับ รวมไปถึง angle การหมุนนะครับ ก็จะให้มันหมุนกี่องศา นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว offset นะครับ ว่าจะให้ offset ไป เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ผมปรับเป็นศูนย์ ศูนย์แล้วกันนะครับ ในส่วนของ naming นะครับ naming เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าคานเราจะเป็นเบอร์อะไร หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า มัน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตอนหลังแล้วกันนะครับ อ่าหลักๆเลยเนี่ย naming ก็จะเป็นการบอกระบุว่าเป็นคานเบอร์อะไร เอ้ยเป็นเสาเบอร์อะไรนะครับขออภัย นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าอยู่เลเวลไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปในส่วนของเลเวลนะครับ Model Rules ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นเสา หรือเป็นคานเนี่ยนะครับ ในตัวโปรแกรม Advance Steel จะเรียกเป็น beam หมดนะครับ แต่มันจะแยกย่อยกันตรงนี้นะครับ คือตรง Model Rule เนี่ย นะครับ ถ้าเราเลือกคำสั่งตรงนี้นะครับ มันจะ automatic เป็นคอลัมน์ให้ แต่ถ้าเราโมเดลเป็น beam หรือว่าเป็นคานแล้วขึ้นมาแนวตั้งให้เป็นเสาเนี่ย เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้อีกทีนึงไม่อย่างนั้นมันจะกำหนดให้เป็น ตัวคานนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Data ต่างๆ ที่สามารถใส่ได้นะครับ ก็ user ว่าใครเป็นคนใช้งานนะครับ display display type นะฮะ เดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ property อะไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ material นะครับ design force นะครับ พอแค่นี้ก่อนสำหรับ คอลัมน์ในส่วนของ property นะครับ วิธีการแก้ไขถ้าเรา โมเดลไปแล้วเนี่ยทำยังไงนะครับ เราสามารถกดดับเบิลคลิกขึ้นมาจะเป็นหน้าต่าง property นี้นะครับ หรือว่าเรากดคลิกขวา คลิกซ้ายก่อนนะครับ แล้วกดคลิกขวาเลือก advanced property มันก็จะขึ้นขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ผมลองโมเดล หลายๆชิ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กด คลิกขวาก็ได้ หรือ enter หรือ space bar ก็ได้ เป็นคำสั่งพื้นฐานของ Autocad นะครับ หรือว่าเราจะใช้คำสั่งพื้นฐาน Autocad นะครับ copy นะครับ ก็ได้นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ หรือว่าจะทำการ move ก็ใช้สามารถใช้คำสั่งพื้นฐานของ Autocad ได้นะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยอาจจะสงสัยว่าความสูงของมันเนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ ความสูงของมันเนี่ยถ้าเราโมเดลไปแล้วเนี่ยเราสามารถ มาปรับทีหลังตรงนี้ได้เหมือนกัน นะฮะ นะครับ แต่ว่าโดย default เนี่ยเราสามารถ ไปดูตรงนี้ได้นะครับ management tool นะครับ ตรง default นะครับ แล้วเรา ใช้จะใช้ฟิลเตอร์ในการช่วยหานะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีคำสั่งเยอะแยะมากมายเห็นไหมฮะ เราอาจจะหาไม่เจอนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ย ปกติถ้า นี่คือผมรู้มาก่อนหน้าก็คือมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ default height for column สามพัน นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ผมสามารถ search ตรงนี้ได้นะครับ column มันก็จะฟิลเตอร์ขึ้นมาให้เราเห็นไหมฮะเหลือแค่นี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น สองพัน นะครับ ลักษณะนี้แล้วกด load into advanced steel นะครับ ต้องกดโหลดด้วยนะครับ กด update default นะครับ คราวนี้เราก็มาเลือกที่คอลัมน์ จะคลิกอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ มันจะเตี้ยลง นะครับ อันนี้คือในส่วนของคอลัมน์นะครับ